กระซวกดวงคนที่เกิดวันอังคารนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะมักจะมีดวงชะตาที่โลดโผนนะครับแล้วก็มักจะนะ มักมากประสบการณ์มักจะมีประสบการณ์อย่างมากนะครับในชีวิตแล้วก็มักจะมีเกียรติยศนะครับนะอุปนิสัยใจคอเขาบอกว่าเป็นคนที่จิตใจกล้าแกร่งนะครับไม่หวาดเกรงใครนะครับมักจะเป็นนักสู้จิตใจเนี่ยนะโอ้โหประหนึ่งนักรบนะแล้วก็มีความโมโหร้ายนะครับนะใจคอเนี่ยวู่วามนะมักไม่ยอมคนนะครับชอบมีเรื่องขัดแย้งนะเขาเรียกว่าใฝ่ในเรื่องของการเรียนรู้นอกตำรานะครับนะบางทีใน เขาเรียกว่าชอบประสบการณ์จริงนะครับนะมักจะบากบั่นนะครับมานะบากบั่นนะครับ คนที่เกิดวันอังคารนี่ชอบเป็นคนเสี่ยงนะฮะชอบเสี่ยงนะครับอดทนดีนะมีความดื้อดึงนะแต่ก็เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองเนี่ยนะจะเรียกว่าแหม เชื่อมั่นความคิดตัวเองเป็นใหญ่นะครับนะมีความดุดันตัดสินใจอะไรรวดเร็วนะครับเป็นคนที่ ขวานผ่าซากนะจัดได้ว่าเป็นคนตรงจริตมายาเนี่ยไม่ชอบไม่เป็นนะมักไม่มีเล่ห์เหลี่ยมนะครับแล้วก็มักไม่ชอบอยู่ นิ่งๆนะครับนะเขาบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยนะมัก ขยันบากบั่นนะแต่ก็ชอบงานสบาย <laughs> ไม่ชอบอะไรงานหนักเหนื่อย <laughs> หากคนเกิดวันอังคารเนี่ยนะเป็นผู้ชายเนี่ยจะมีวาสนาดีกว่าคนที่เกิดเป็นผู้หญิงนะเขาบอกว่าและถ้าชายหรือหญิงที่เกิดวันอังคารนั้นเกิดในเดือนเมษาหรือเดือนพฤศจิกายนแล้วเนี่ยนะจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์โดดเด่นมากนะครับแต่ในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับแล้วก็จะมีความอดทนมากกว่าคนที่เกิดวันอังคารในเดือนอื่นๆนะขอเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะครับคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยมักจะถือเอาความคิดของตนเองเป็นใหญ่แล้วก็เชื่อมั่นในตนเองอยู่เสมอนะครับแต่ก็มักจะเป็นข้อเสียที่ทำให้เกิดการทำอะไรเนี่ยก็มักจะมีในเรื่องของผิดพลาดตามมา สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคนที่เกิดวันอังคารถึงแม้จะเชื่อหรือฟังคนอื่นบอกพูดอย่างไรก็ตามนะหรือว่าสอนคุณอย่างไรก็ตามเนี่ยพอกลับไปเนี่ยนะเขาบอกว่าคุณมานั่ง อยู่กับตัวเองเนี่ยคุณก็จะเอาความคิดของตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่อยู่ฝ่ายเดียวนะดังนั้นเนี่ยต้องแก้การเอาความคิดของเราเป็นใหญ่เพียงฝ่ายเดียวเนี่ยนะแล้วกลับมาสนใจในเรื่องของคำสอนหรือ คำชี้แนะของคนอื่นที่ บอกคุณนะครับด้วยความหวังดีนะครับก็มาไตร่ตรองดูว่าอะไรจริงอะไรใช่อะไรควรจะปรับปรุงนะครับก็จะทำให้คนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะ สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับกระซวกดวงคนที่เกิดวันอังคารนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับผม